ดีค่ะทุกคนวันนี้พามาบ้านน้าบ้านยาย นี่เราลงท้องทุ่งก็เลยพามาดูนี่ อันนี้ยายปลูกต้นขนุนไว้ โอ้ยดกมากทุกคน ขนุน ขนุนหนุนหนุน ขนุนงามมากเลย ลูกใหญ่ ดกดกดกนะคะ แล้วก็มีต้นมะนาว นี่ นี่คือต้นใบย่านางทุกคนงามมาก อันนี้ยายเขาปลูกไว้ รอบบ้านนะคะ ที่นี่ศรีสะเกษนะคะทุกคนนี่ไปดูทุ่งนา บรรยากาศดีดี พามาดูสวนผักของยายนะคะ เดี๋ยวจะปลูกขนุนไว้หลายต้นเลย เนี่ยต้นนี้ไม่ค่อยงามแต่ว่าลูกดก ก็มีพริก ใบแมงลักนะคะ อันนี้วันเทศกาลสงกรานต์นะคะ เราก็เลยมา ไหว้ขอพร คุณตาคุณยายนะคะ น้องแม่นะคะ น้องคุณแม่ น้า โอ้ยเสียแครอท นี่ก็จะมีบวบ พาไปดูต้นมะม่วงทุกคน มะม่วงนี่ดกมาก มะม่วงนี้จะเป็นพันธุ์มะม่วงตอนนะคะ แล้วก็ ตาก็ปลูกหญ้าหญ้าแฝกด้วย มีวัวด้วยให้เขาเลี้ยงวัวกัน อืมมีวัวด้วยทุกคน อันนี้คือบรรยากาศ บ้านนะคะ ที่บ้าน ศรีสะเกษนะคะ บ้านน้าบ้านยายนั่นแหละ แต่ว่ายายเขาไม่ได้มาอยู่แม่เราเนาะ แม่ไม่ได้มาอยู่ อันนี้ก็อยู่เป็นบ้านน้านะคะ บรรยากาศดีมาก ดูมะม่วง ท้องทุ่ง แดดร้อนนะคะ แต่ว่าเย็นดี แครอทเป็นไง ชมบรรยากาศบ้านทุ่งกันค่ะทุกคน สวนผัก สวนผักสวนครัว อยู่ง่ายๆ สบายๆ บรรยากาศดีนะคะทุกคน เสียงวัวร้อง เย็นมาก บรรยากาศดีลมเย็นค ทุกคน นี่มีคนไปนาด้วยเลี้ยงวัว ส่งต่อบรรยากาศดีๆนะคะ บ้านทุ่งบ้าน ชายทุ่งนะคะ ที่ศรีสะเกษเท่านี้นะคะทุกคน แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะแม่ยาย